สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ CK CAR ข่าวสารยานยนต์วันนี้ขอเสนอ จากการที่มีเจ้าของ Account YouTube ชื่อ WT23PS ได้ขอมานะครับ ให้เปรียบเทียบ Toyota Hilux Revo 2.4 Prerunner MID เกียร์อัตโนมัติกับ Isuzu All New D-Max 2020 Highlander 1.9 Ddi Z นะครับผม วันนี้ผมก็ได้สรุปข้อมูลทุกอย่างให้ท่านแล้วนะครับ แต่ผมขออภัยนะครับว่าผมจะใช้รูปชุดเดิมที่ผมเคยใช้ไปนะฮะแต่ผมจะเปลี่ยนข้อมูลที่ผมพากลงไปแทนนะครับ แต่รูปเป็นรูปชุดเดิมนะครับผม และท่านใดที่สนใจและต้องการเปรียบเทียบรถยนต์2รุ่นนี้อยู่ท่านสามารถเข้ามาฟังในคลิปนี้ได้นะครับผม เรื่องแรกนะครับผมเราจะว่ากันด้วยเรื่องราคานะครับผม Toyota Hilux Revo Prerunner 2.4 MID เกียร์อัตโนมัติ ราคา 922,000 บาท และ Isuzu D-Max Highlander 1.9 Ddi Z เกียร์อัตโนมัติ ราคา 917,000 บาท ราคาต่างอยู่ที่ 5,000 บาทนะครับ Toyota แพงกว่า 5,000 บาทครับ ต่อมานะครับ เราจะพูดถึงเรื่องมิติต่อรถนะครับผม ความยาว Toyota ยาวกว่า 60 มิลลิเมตร ความกว้าง Isuzu กว้างกว่า 15 มิลลิเมตร ความสูง Toyota สูงกว่า 25 มิลลิเมตร ความยาวในกระบะ Toyota ยาวกว่า 60 มิลลิเมตร ความกว้างในกระบะ Toyota ยาวกว่า 10 มิลลิเมตร ความสูงในกระบะ Isuzu สูงกว่า 10 มิลลิเมตร ฐานล้อ Isuzu ยาวกว่า 40 มิลลิเมตร ความกว้างช่วงล้อหน้า Isuzu กว้างกว่า 30 มิลลิเมตร ความกว้างช่วงล้อหลัง Isuzu กว้างกว่า 20 มิลลิเมตร ความสูงใต้ท้อง Isuzu สูงกว่า 23 มิลลิเมตร ความจุถังน้ำมัน Toyota มีความจุมากกว่า 4 ลิตร วงเลี้ยว Toyota กว้างกว่า 0.3 เมตรครับ อัตราการบริโภคน้ำมันโดยเฉลี่ยนะครับ Toyota 15.2 กิโลเมตรต่อลิตร Isuzu 16.1 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับผม Isuzu ใช้เครื่องยนต์ RZCE-TC 1998 cc ความกว้างกระบอกสูบคูณช่วงระยะชักอยู่ที่ 80 คูณ 94.4 มิลลิเมตร อัตราส่วนกำลังอัด 16.5 ต่อ 1 ให้กำลังสูงสุด 150 แรงม้าที่ 3,600 รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด 350 นิวตันเมตร ที่ 1,800 ถึง 2,600 รอบต่อนาที โตโยต้าใช้เครื่องยนต์ 2GDFTV 2,393 cc ความกว้างกระบอกสูบคูณช่วงระยะชักอยู่ที่ 92 คูณ 90 มิลลิเมตร อัตราส่วนกำลังอัด 15.6 ต่อ 1 ให้กำลังสูงสุด 150 แรงม้าที่ 3,400 รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด 400 นิวตันเมตรที่ 1,600 ถึง 2,000 รอบต่อนาที เกียร์อัตโนมัติ 6 สปีด ไอชินบล็อกเดียวกันนะครับผม เฟืองท้าย 4.1 เท่ากันนะครับ ต่อมามาว่าด้วยเรื่องของการเสียเปรียบได้เปรียบของเครื่องยนต์กันนะครับ อีซูซุได้เปรียบเรื่องอัตราการจ่ายภาษีรายปีถูกกว่า โตโยต้าได้เปรียบเรื่องแรงม้าและแรงบิดที่มาในดีกว่าในรอบต่ำกว่านะครับผม โตโยต้ามีแรงม้าเท่ากันกับอีซูซุที่ 150 แรงม้า แต่มาในรอบที่ต่ำกว่า 200 รอบ และมีแรงบิดสูงกว่าอีซูซุ 50 นิวตันเมตร และมาเร็วกว่า 200 รอบนะครับ อย่างที่ว่าไปนะครับ อีซูซุจะได้เปรียบเรื่องอัตราการจ่ายภาษีประจำปีถูก ประหยัดน้ำมัน และเครื่องยนต์บล็อกเล็กนะครับ ให้เสียงที่เงียบกว่า ต่อมาของเรื่องระบบเบรกนะครับ ทั้งคู่ใช้ระบบเบรกหน้าแบบดิสเบรก มีครีบระบายความร้อน ระบบเบรกหลังดรัมเบรกเช่นเดียวกันนะครับ ต่อมาคือระบบการสะเทือนนะครับ โตโยต้าใช้แบบอิสระปีกนกคู่พร้อมเหล็กกันโคลงและคอยสปริง อีซูซุใช้แบบอิสระปีกนกคู่พร้อมคอยสปริงและเหล็กกันโคลงพร้อมโช้คอัพแก๊ส ช่วงล่างด้านหลัง โตโยต้าใช้แบบแหนบซ้อน Super Flex Suspension High Tensile Steel นะครับผม อีซูซุใช้แบบแหนบซ้อนรูปครึ่งวงรีพร้อมโช้คอัพแก๊สนะครับ ระบบบังคับเลี้ยว โตโยต้าใช้แบบ Rack and Pinion พร้อม Power ช่วยผ่อนแรงแบบ VFC หรือ Variable Flow Control อีซูซุใช้แบบ Rack and Pinion พร้อม Power ช่วยผ่อนแรงแบบปกตินะครับ ต่อมาพูดถึงเรื่องภายนอกนะครับ ภายนอกโตโยต้ากระจังหน้าสีดำเมทัลลิก กันชนหน้าสีเดียวกับตัวรถ กันชนหลังโครเมียม บันไดข้างสีดำ Isuzu All New D-Max กระจังหน้าโครเมียม กระจกมองข้างสีเดียวกับตัวรถ ปรับและพับไฟฟ้า มือเปิดประตูโครเมียม บันไดข้างสีเงิน กันชนท้ายแบบ Integrated สีเดียวกับตัวรถ ต่อมาเป็นไฟหน้านะครับ โตโยต้าใช้ไฟหน้าแบบ Bi-Beam LED ระบบควบคุมการเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัติพร้อมระบบ Follow Me Home ระบบปรับสูงต่ำไฟหน้าอัตโนมัติ ไฟท้ายแบบ LED Lighting Guide ไฟส่องสว่างเวลากลางวันแบบ LED ไฟตัดหมอกหน้าแบบ LED และไฟเบรกดวงที่ 3 แบบ LED ที่ฝาท้าย กระจกนะครับ โตโยต้ากระจกบังลมหน้าแบบอัดซ้อนนิรภัย กระจกมองข้างโครเมียมปรับและพับเก็บด้วยไฟฟ้าพร้อมไฟเลี้ยว ที่เปิดน้ำฝนแบบปกติ และหน่วงเวลาได้และปรับตั้งเวลาได้นะครับ Isuzu กระจกหน้าแบบธรรมดาไม่มี IR คัตแบบรุ่น M นะครับผม แต่จะมีที่ปัดน้ำฝนด้านหน้าแบบ Built-in ที่ฉีดน้ำล้างกระจก พร้อมปรับจังหวะหน่วงเวลาได้ ต่อมาเป็นวัสดุภายในนะครับผม Toyota Hilux Revo วัสดุภายในสีภายในสีดำ วัสดุเบาะนั่งผ้าคุณภาพสูง สีเบาะนั่งสีดำ การตกแต่งแผงคอนโซลหน้าสีดำเมทัลลิกและแถบสีเงิน การตกแต่งช่องปรับอากาศด้านหน้าสีดำและโครเมียม การตกแต่งแผงด้านข้างประตู สีดำบุผ้าแต่งด้วยแถบสีเงิน การตกแต่งแผงควบคุมกระจกไฟฟ้าสีดำ การตกแต่งมือเปิดประตูด้านในโครเมียม ที่มองแดดด้านคนขับพร้อมที่เก็บนามบัตร ที่มองแดดด้านผู้โดยสารพร้อมกระจกและฝาปิด มือจับรุ่น Double Cab มี 7 ตำแหน่ง การปรับระดับพวงมาลัยแบบสูงต่ำและเข้าออก Tilt and Telescopic วัสดุการตกแต่งพวงมาลัยหุ้มหนังสีเงิน ช่องเก็บของด้านบนแบบมีฝาปิดแบบ cool box ช่องเก็บของด้านล่างพร้อมฝาปิดและกุญแจล็อก กล่องเก็บของพร้อมฝาปิด หุ้มผ้า ช่องเก็บของที่แผงประตูพร้อมที่วางขวดน้ำในรุ่น Double Cab ที่เก็บแว่นตาบริเวณด้านข้างไฟส่องแผนที่ ที่วางแก้วน้ำบริเวณคอนโซลหน้า ช่องเก็บเอกสารด้านหลังเบาะคู่หน้า ที่แขวนสัมภาระด้านหลังเบาะคู่หน้าในรุ่น Double Cab ที่แขวนอเนกประสงค์เฉพาะรุ่น Double Cab นะครับ Isuzu All New D-Max การตกแต่งคอนโซลหน้าหุ้มหนังสังเคราะห์สีดำ ที่วางของอเนกประสงค์บนคอนโซลหน้าแบบมีฝาปิด ชุดตกแต่งแผงประตูสีเงินซาตินและกันเมทัลลิก พร้อมหุ้มหนังสังเคราะห์สีดำบริเวณที่พักแขน มือเปิดประตูด้านในสีดำซาตินโครม คอนโซลกลางแบบมีฝาปิดหุ้มหนังสังเคราะห์สีดำ มาตรวัด โตโยต้าใช้มาตรวัดเรืองแสงแบบออปติรอน จอแสดงข้อมูลขับขี่ขนาด 4.2 นิ้วแบบ TFT Isuzu ใช้มาตรวัดแบบ Super Vision แต่มีขนาดไม่เต็มจอเหมือนรุ่น M และ ZP นะครับผม เบาะนั่ง Toyota Hilux Revo เบาะนั่งด้านหน้าปรับเลื่อนและเอนได้ เบาะนั่งด้านหน้าปรับสูงต่ำเฉพาะด้านผู้ขับขี่ เบาะนั่งด้านหลัง เฉพาะรุ่น Double Cab ที่พักแขนพับเก็บได้พร้อมที่วางแก้วน้ำ เบาะนั่งด้านหลัง เฉพาะรุ่น Double Cab ปรับแยกเบาะเพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บของแบบ 60-40 ได้ พวงมาลัย Toyota ใช้พวงมาลัยหุ้มหนังสีดำ และแถบตกแต่งสีเงิน พร้อมปุ่มมัลติฟังก์ชันควบคุมเครื่องเสียงและควบคุมจอกลาง MID Isuzu D-Max พวงมาลัยหุ้มหนัง พวงมาลัย Power ปรับระดับ 4 ทิศทางสูงต่ำเข้าออกแบบ telescopic สวิตช์ควบคุมเครื่องเสียง และสวิตช์ควบคุม cruise control บนพวงมาลัยนะครับ Toyota ในกุญแจแบบ Jackknife Key กุญแจธรรมดาแบบบิดสตาร์ท ระบบเตือนการโจรกรรม TDS ระบบกุญแจนิรภัย Immobilizer Isuzu D-Max กุญแจพร้อมรีโมทแบบ Integrated Key พร้อม Immobilizer ระบบไขสตาร์ทแบบธรรมดา ไม่มีสตาร์ทจากนอกรถและปุ่ม Push Start นะครับ ทั้งคู่ได้ระบบ Speed Door Lock เหมือนกันทั้งคู่นะครับ ระบบเครื่องเสียง Toyota ได้เครื่องเสียงวิทยุ AM FM พร้อมช่องเชื่อมต่อ USB หน้าจอสัมผัสขนาด 8 นิ้วแบบ Capacitive รองรับระบบ Apple CarPlay ระบบเชื่อมต่อบลูทูธรองรับโทรศัพท์และการเล่นเพลง ระบบ T-Connect ลำโพง 4 ตำแหน่ง เสาอากาศแบบสั้น Isuzu D-Max เครื่องเสียงหน้าจอสัมผัสขนาด 7 นิ้วไม่เต็มจอ ช่องเชื่อมต่ออุปกรณ์ USB AUX ระบบบลูทูธเชื่อมต่อมือถือ ระบบ Wi-Fi Mirror Link รองรับระบบ Apple CarPlay และ Android Auto ลำโพง 8 ตัวรวมทั้ง tweeter และ Roof Speaker ระบบปรับอากาศแบบธรรมดาทั้งคู่นะครับ ส่วน Isuzu จะได้ระบบปรับอากาศออโต้ในรุ่น ZP ขึ้นไปนะครับ กระจกข้างตัวรถนะครับ ทั้งคู่ได้แบบออโต้ด้านผู้ขับขี่และป้องกันการดีบด้านผู้ขับขี่ที่เหลือแบบธรรมดานะครับผม ระบบถุงลมนิรภัยโตโยต้าได้แบบ 3 จุด ด้านหน้าและด้านหัวเข่าผู้ขับขี่อีซูซุได้แบบ 2 จุด ด้านหน้าอย่างเดียวนะครับ ไม่มีใต้หัวเข่าผู้ขับขี่ ระบบเข็มขัดนิรภัยทั้งคู่ได้แบบ ELR 3 จุด ทุกตำแหน่ง และคู่หน้าได้แบบดึงกลับ และรั้งตัวอัตโนมัตินะครับ ระบบช่วยทั้งคู่ได้ระบบช่วยแบบช่วยออกตัวบนทางลาดชันทั้งคู่นะครับ ระบบเตือนโตโยต้าไม่มีนะครับ และอีซูซุก็ไม่มีโตโยต้าได้แบบในตัวท็อปจะได้แบบเซ็นเซอร์กะระยะช่วยอีซูซุจะมี Rear Cross Traffic Alert และ Blind Spot Warning แต่ในรุ่น Z ไม่มีนะครับ ระบบควบคุมอีซูซุมีระบบควบคุมการคงตัวอัตโนมัติ และโตโยต้าก็มีเช่นกันนะครับอีซูซุจะชื่อ ESC โตโยต้าจะชื่อแบบ VSC โตโยต้ามีระบบช่วยคุมการส่ายของพ่วงส่วนท้าย ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ Cruise Control แบบธรรมดานะฮะอีซูซุมีระบบช่วยควบคุมความเร็วขณะลงทางลาดชันอัตโนมัติด้วยนะครับ ในรุ่นขับ2นะฮะแต่โตโยต้าไม่มี ระบบป้องกันอีซูซุมีแบบป้องกันล้อหมุนฟรีขณะตัว traction control และโตโยต้าก็มีเช่นเดียวกันนะครับ ระบบป้องกันโตโยต้ามีแถมมาก็คือ ระบบป้องกันการออกตัวฉุกเฉิน DSC เฉพาะรุ่นเกียร์อัตโนมัตินะครับ ทั้งคู่ได้กล้องมองหลังธรรมดาไม่มี Alarm Monitor ใดๆทั้งสิ้นนะฮะ และอื่นๆ Toyota ได้ตัวถังแบบ TOA นิรภัย Isuzu ได้แบบคานนิรภัยที่ประตูนะฮะ ผมขอสรุปเลยแล้วกันนะครับ ระบบความปลอดภัยทั้งคู่ได้มาพอๆกันหรือสูสีคู่คี่กัน ระบบที่มีความจำเป็นทั้งคู่มีเหมือนกันนะฮะ ต่อมาเป็นระบบภายนอกทั้งหมดกระจังหน้าอะไรประมาณนี้ แล้วแต่คนมองนะฮะผมไม่สามารถแนะนำให้ท่านได้นะ แล้วแต่คนมองว่ารุ่นนี้สวยรุ่นนี้ไม่สวยนะ ชุดแต่งไฟหน้าได้ LED ทั้งคู่เหมือนกันนะฮะ กระจกเหมือนกันนะฮะ ล้อยางเป็นยางเรเดียลเหมือนกันขนาดเท่ากันนะฮะ ประตูเป็น speed door lock เหมือนกันนะฮะ เครื่องเสียงไม่แพ้กัน แต่โตโยต้าจะแพ้เรื่องลำโพงนะ ระบบประกาศธรรมดา ระบบไฟในรถก็มี USB ชาร์จและ output DC เหมือนกันนะครับผม ระบบอำนวยความสะดวกตามที่แจ้งไปเลยนะครับ คือผมขอสรุปอีกทีนึงเลยกัน เครื่องยนต์โตโยต้ายังนำอยู่ ระบบอื่นๆ ทั้งคู่ได้คู่คี่สูสีกันไม่มีอะไรได้เปรียบเสียเปรียบกันมากมายเหมือนรุ่นตัวเตี้ยนะครับผม สรุปรายการคือ ชอบรุ่นไหนจัดรุ่นนั้นมีตังค์ซื้อรุ่นไหนซื้อรุ่นนั้นเลยนะครับผม คลิปนี้ทำมาเพื่อให้YouTube Channel ช่อง WT23PS และท่านอื่นที่สนใจรถยนต์ 2 รุ่นนี้ ถ้าผิดพลาดประการใดขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะครับ